สวัสดีครับ สวัสดี FC บาบทุกท่านครับ วันนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ หลายท่านอยากให้รีวิวหรือว่า test ลำโพง 2 รุ่นนี้นะครับ ซึ่งรุ่นแรกก็คือรุ่น 165 LSQ ครับนะครับ แล้วก็รุ่น L165A Acoustic นะครับ นะฮะซึ่ง 2 รุ่นนี้นั้นจะใช้ Passive และ tweeter ร่วมกันนะครับ เหมือนกันแตกต่างกันที่ตัว mid ตัววูฟเฟอร์นะครับ ซึ่งตัว LSQ นั้นนะครับ ตอบสนองความถี่ต่ำได้เริ่มที่ 60 เฮิรตซ์นะครับ ส่วนตัว 165A นั้นลงต่ำได้ถึง 55 เฮิรตซ์และมีวัสดุ กรวยที่แตกต่างกันครับ ส่วนตัว LSQ นั้นเป็นกรวยกระดาษนะครับ ตัว 165A นั้นก็จะเป็น Epoxy นะครับ Fiberglass นะครับ ในสเปคเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ตัว mid ตัวแม่เหล็ก ก็ frame ก็เหมือนกันนะครับ ตัวแม่เหล็กขนาดแม่เหล็ก ครับ ครับ เอาละครับไป ฟังคุณภาพเสียงกันเลยครับดวลกันเลยครับ ดวลกันเลยครับระหว่าง 165 LSQ กับ ตัว L165A นะครับสองรุ่นนี้มีเสียงต่างกันยังไงครับ ไปเลยครับ
To show how deep is your love, is your love,
LSQ ก่อนครับ
Is your love. I really need your love, 'cause we're living in
ไปที่ 165A ครับ
breaking us down. When they all shall let us be. We belong to you and me.
มา LSQ ครับ 165A ครับ LSQ ครับ
And you may not think I care for you when you know
165A ครับ
that I really do. And it's beauty to show how deep is your love, is your love, how deep is your love? I really need to learn.
'Cause we're living in the world of fools, breaking us down.
เอาละครับ พอจะฟังออกกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้อย่างนี้นะครับ ความต่างนั้นที่เห็นได้ชัดเจนคือเรื่องของเสียงทุ้มต่ำอมทุ้มนะครับ ตัว A จะทำได้อบอุ่นกว่านะครับ ส่วนตัว LSQ นี่ก็จะให้เสียงกลางที่รายละเอียดกลางที่ชัดเจน แต่ว่าเสียงทุ้มต่ำก็คงจะสู้รุ่น A ไม่ได้นะครับ ด้วยสเปคและด้วยตัววัสดุที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ เอาละครับหวังว่าทุกท่านคงจะรับชมแล้วก็แยกแยะใน character ของลำโพง BLAM ได้ชัดเจนนะครับ ราคามีความแตกต่างกันถึงประมาณ 2,000 บาทนะครับ รุ่น 165 LSQ นั้นราคา 14,500 บาทนะครับ ส่วนรุ่น A นั้น 16,800 บาทนะครับ ในเร็วๆนี้ก็จะมีการติดตั้งในลำโพงรุ่น A นี้นะครับ ติดตามกันต่อไปครับ เอาแถมให้อีกเพลงหนึ่งครับ
ในช่วงดนตรีสดแล้วกันนะคะ ใจยังคงคิดถึงบินไป ในวันที่ ท้องฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจาก ไป ในวันนี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอ
วันนี้ผมคงต้องลาแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ